ขอเจริญสุขสวัสดีตอนเย็นนะ วันนี้จะมา <laughs> เล่าเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องที่เคยเล่าไปแล้วหลายๆครั้งต่อหลายครั้ง แต่ก็เอามาเล่าใหม่มันก็ยังสนุกเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่า เอาอาตมาเนี่ยจะยึดปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเราเห็นอะไรหรือว่าอะไร แล้วมันปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังให้โยมฟังกันนะ ไปเห็นโยมคนนึง มันไม่กินปลาดุก อาตมาก็เลยสงสัย เพราะว่า อาตมาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่กินปลาดุกไว้คนเนี้ย ไปฟังเหตุผลกันนะ เขาให้เหตุผลว่า อาตมาก็ถามว่าทำไม โยมไม่กินปลาดุก เพราะว่า แต่ก่อนเขา ทำบุญโดยการปล่อยปลาซึ่งก็เป็นปลาดุก พอเขาปล่อยทำบุญปล่อยปลาดุกแล้วเขาก็เลยไม่กินปลาดุก โอ้ ตรรกะ แล้วมันตรรกะของอาตมาเองแหละมันย้อนแย้งกันอะไรวะเฮ้ยซึ่งเดี๋ยวอาตมาจะเล่าให้ฟังด้วยว่ามันดีไหมหรือว่าอะไรเดี๋ยวยังไงนะ อาตมาเหตุผลคือปล่อยปลาดุกก็เลยไม่กินปลาดุกเหตุผลมันย้อนแย้งมัน ตรรกะความคิดหรืออะไร มันอะไรยังไง เอาจริงนะปลาดุกมันเป็น alien species alien species ก็คือ เป็น ปลาที่มัน เอาพูดแบบหยาบๆคือมันแดกทุกอย่างมันดูดมันใช้การดูดอ่ะมันบลบ มันกินทุกอย่างฟาดให้เรียบอ่ะนะ กินทั้งลูกปงลูกปลาเนี่ย ลูกปลาคนอื่นเนี่ยปลาดุกเนี่ยมันจะเลี้ยงกับปลาอย่างอื่น มันก็เลี้ยงได้แหละแต่ ถ้าว่าปลาอื่นมันออกลูกออกไข่มาเนี่ยปลาดุกมันก็ มันเป็นธรรมดานะของสัตว์เดรัจฉานสัตว์อะไรเนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกมันก็ดูดงาบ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 มันก็กินไปเรียบแหละปลาดุกอะนะ ก็เลยเรียกว่า alien species คือมันกินทุกอย่างเหมือนปลาดูดตู้ปลาดูดกระจกปลาอะไรช็อกเกอร์ปลาอะไรเนี่ยมันก็ดูดมันก็กินไข่ สัตว์น้ำไม่ว่าจะกุ้งหอยปูปลามันกินเรียบ มันก็เลยทำให้สัตว์อื่นสัตว์ชนิดอื่นสัตว์น้ำชนิดอื่น มันขยายพันธุ์ ไม่ค่อยได้ นะเพราะมันถูกไอ้พวกนี้ กิน มันมีมากเกินไปไม่ใช่ว่าไม่มีนะเอ้ยไม่ใช่ว่า มันไม่มีมันจะดีนะไม่ใช่นะ มันต้องมีบ้างมันก็ต้องมีสัตว์เหล่านี้บ้างแต่มันต้อง ความเป็นธรรมชาติมันต้องสมดุลมันต้อง balance กันอ่ะเหมือนเสือเหมือนช้างเหมือนอะไรเงี้ย มันก็ต้องให้วงจรของ ธรรมชาติมันทำงาน แบบว่า สมดุลกันอ่ะ มันจะมีสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งมันมากเกินไปมันก็ไม่ดี มันก็ต้องมีสัตว์อย่างหนึ่งมาเป็นตัวกำจัดเป็นวัฏจักร เป็นห่วงโซ่อาหารอะไรเงี้ย มาให้มันที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานั่นแหละ <laughs> คือเอามันกลางๆอย่าให้มัน เยอะเกินไปหรือให้มันน้อยเกินไปอะไรเงี้ย สมมติว่าโยมปล่อยแต่ปลาดุกปลาดุกมันก็เยอะดิงั้นเนี้ย แล้วยิ่งไม่ไปกินมันอีก เอาจริงๆนะถ้าโยมปล่อยแต่ปลาดุกโยมสมควรที่จะกินปลาดุกให้มันเยอะๆทำบุญปล่อยปลาดุกทำบุญ ด้วยทำบุญในการปล่อยปลานี่เลิกเถอะ แล้วก็ปล่อยแต่ปลาดุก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  ปลาอย่างอื่นก็หมดสิทธิ์นะ มันทำบุญมันไม่มีในบุญกิริยาวัตถุ10ใช่มันใช่เรามีความเมตตาปล่อยนกปล่อยปลาอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้มี เพราะเราไปจับมันมาแล้วเอามันไปปล่อยอ่ะ ถ้าเราไม่ไปจับมันมาแล้วจะเอาที่ไหนไปปล่อยล่ะมึงเข้าใจไหม ก็คนจับมันมาแล้วก็เอามาทำเป็นธุรกิจกันแล้วก็ไปปล่อยกัน จริงๆแล้วบุญกิริยาวัตถุ10ไปศึกษาให้มันมากๆมันมีอะไรบ้างทานศีลภาวนาแล้วก็อะไรอีกต่างๆนานา ก็พอแล้วไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องไปทำบุญที่มันแหวกแนวมันฉีกแนวจากศาสนาพุทธไปหรอกหรือว่าโยมไม่มีศาสนา หรือว่ามีเป็นศาสนาอื่นก็ตามบุญตามศาสนาโยมไปก็โอเคแต่การปล่อยนกปล่อยปลาและการปล่อยเต่าอีก ปล่อยเต่ามึงไปเอาสัตว์เต่าบกไปปล่อยลงน้ำ เต่าบกมันก็ว่ายน้ำไม่เป็นมันอาจจะว่ายน้ำเป็นแหละแต่มันว่ายน้ำไม่เก่งเท่ากับเต่าน้ำเข้าใจไหมและเต่าทะเลอีกเต่ามะเฟืองเต่าอะไรอีกมันก็เป็นเต่าน้ำก่อยเต่าน้ำเค็มเต่าน้ำจืดอีกอันนี้ไม่รู้กูรู้ว่าเป็นเต่า มึงก็เอาไปปล่อยน้ำมึงคิดว่าเต่ามันจะอยู่ในน้ำมันมีเต่าบกด้วยนะ <laughs> เอาเต่าบกนู่นไปปล่อยกลางทะเลกลางแม่น้ำมันว่ายจะกว่าจะว่ายเข้าฝั่งมันเป็นเต่าบกมึงเข้าใจไหมใช่ว่ามันจะว่ายน้ำไม่เป็นมันว่ายน้ำเป็นแต่มันว่ายไม่เก่ง มันก็ตายจมน้ำตาย เข้าใจหรือเปล่า แทนที่จะได้บุญก็ได้บาปไปแทนนะ นึกว่าเต่ามันจะต้องอยู่ในน้ำทุกตัวมันไม่ใช่ เหมือนพญานาคเหมือนกัน พญานาคทำไมต้องไปอยู่ในน้ำอยู่ในแม่น้ำโขงน้ำโขงน้ำอะไรพญานาคมันก็คืองูเป็นพญางูใช่ไหม และงูมันก็ไม่ได้มีแต่งูน้ำนะ พญานาคถ้าว่าเป็นตามความเชื่อนี้ตามความเชื่อเลยมันลามมาพญานาคแล้ว มันมีหมดแหละมันทั้งภูเขาทั้งป่าทั้งต้นมงต้นไม้ งูดินใต้ดินมันยังมีเลย มันพญานาคมันไม่ได้มีแต่อยู่ในน้ำ ถ้าจะเอาตามความเชื่อมีทั้งเป็นอยู่ในอากาศอยู่ในอะไรก็มี <laughs> แต่ถ้าว่าเอาตามสัญชาตญาณของงู งูมันอยู่ในป่าเนี่ย ถ้าว่าเป็นพญานาคเนี่ยก็พญานาคมันก็มีอยู่ในป่า ทั้งอยู่ในป่า ทั้งอยู่ในน้ำทั้งอยู่ภูเขา ทั้งอยู่ใต้ดิน ทั้งอยู่ในมันมีหมด มันไม่ได้มีแต่อยู่ในน้ำ และเวลาไปทำพิธีกรรมต้องไปทำในน้ำ ทำตามแม่น้ำโขงไปตามไม่เห็นส่วนมากไม่เห็นมาทำตามในป่าในภูเขาเลย ไม่คิดว่าพญานาค งูดินงูป่าอะไรเนี่ยมันจะไม่น้อยใจเลย ให้แต่งูน้ำอย่างเดียวเลย งูน้ำก็มีอะไร งูปลางู อะไรเขียนงู <laughs> งูปลางูไตแหงูไตแหงู งูปลางูน้ำอ่ะ งูป่างูสิงงูจงอางงูเห่างู อะไรทับสมิงคางูป่ามันก็มี <laughs> งูดินอีกก็มี มึงไม่คิดว่างูเป็นดินงูป่ามัน จะน้อยใจหรือมึงเอาไปแต่เส้นไหว้แต่ในงูน้ำอ่ะ <laughs> อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเมื่อกี้คิดว่า ตรรกะความคิดของคนเราเนี่ยมันทำไม <laughs> เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดใหม่นะอาตมาไม่ได้ห้ามให้ไปทำบุญอยากจะทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาตามสบายตามสบายโยมแต่ ปล่อยมันแล้วมึงก็กินมันด้วย หรือจะไม่กินอาจจะ มังสวิรัติหรืออาจจะเจก็ดีก็ขออนุโมทนาสาธุใครทำได้ก็ทำก็กินได้ไม่ได้ห้าม แต่ถ้าว่า มึงปล่อยปลาดุกแล้วมึงมากินปลาช่อนอย่างอื่นแทนปลานิลปลาหมอปลาอะไร ถ้าว่าเอา เหตุผลของในหลวงรัชกาลที่9ท่านทำไมว่าท่านถึงไม่เสวยปลานิล ท่านก็มีเหตุผลของท่านท่านเป็นผู้นำเข้าปลานิลมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ว่ากันไปท่านเอาปลานิล มาสู่ประเทศไทยเป็นคนแรกเป็นตัวแรกๆที่เอา มาขยายพันธุ์มาอะไรเงี้ยท่านก็เลยไม่อยากกินปลานิลเนี่ยเหตุผลอย่างเงี้ยเป็นเหตุผลที่โอ้ เป็นเหตุผลที่เป็นเหตุผลเข้าใจไหมแต่ถ้าว่าเหตุผลว่าปล่อยปลาดุกแล้วไม่กินปลาดุก ปลาดุกมันก็มีเยอะกว่าปลาอื่นดิมันก็ไปกินปลาอื่นก็หมด เพราะฉะนั้นแล้วโยมจะปล่อยปลาช่อนมึงก็กินปลาช่อนด้วยปล่อยปลาดุกมึงก็กินปลาดุกด้วย นะแต่ปล่อยเต่านี่ไม่ต้องไปกินของกินเยอะแยะ พวกหนูนงหนูนาพวกกระรอกกระแตบางลิงข้างบางเท่านี้ไม่จำเป็นต้องไปกินไม่กินมัน หมาเหมือนี่ก็ไม่ต้องไปกินมัน ของกินเยอะแยะ นะถ้าไม่มีมาหาอาตมากูจะให้ไปสัก50 บาทนี่ไปซื้อหมูตลาดมากินถ้ามึงอยากกินเนื้อถ้าไม่อยากกินเนื้อก็ไปซื้อผักมากิน ไอของที่มันไม่จำเป็นต้องไปกินพวกหนูนาพวกกระรอกกระแตพวกสัตว์ปงสัตว์ป่านี่ไม่ต้องไปกินหรอกทุกวันนี้มันโลกมันเจริญแล้วมึงเดินเข้าไปเนี่ย ในเมืองยิ่งเจริญใหญ่เลยมีทั้งโลตัสเอ็กเพรส อะไรบิ๊กซีอะไรเนี่ย ที่มันมีของสดอยู่ในนั้นอ่ะ มึงอยากได้ผักอยากได้หมูเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่มึงไปซื้อเอาเลย เนี่ยจะพูดเป็นเฉพาะเป็นโยม มีเงิน50 บาทมึงก็ได้กินเนื้อหมูเนื้อไก่แล้ว <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปเอาบ่วงไปใส่หนูไปล่าหนูไปเอาหนูมากิน หรืออาจจะ ชอบเหรอชอบอันนั้นก็ไม่ได้ว่านะมันเป็นวิถีชาวบ้านอันนี้อาตมาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ต่อต้าน มันเป็นวิถีชาวบ้านเข้าใจตัวเนี้ย อยากจะกินนั้นก็ว่ากันไปบางคนมันชอบเหรอ แต่อาตมาก็เคยฉันเคยอะไรนะเขาใส่บงใส่บาตรหมกหูอ่อมหนูอ่อมอะไรเนี่ยเคยเขาใส่บงใส่บาตรแต่ส่วนมากอาตมา ฉันแล้วอาตมาไม่ได้ชอบอย่างนั้นไม่ได้ชอบของป่าอาตมา ถ้า ใส่บาตรมาเจ้านี้ใช่ไหมบางทีก็คืนเขาไปเอาไปกินแล้วให้ลูกเมียกิน ดีกว่าบางทีก็เก็บมาเพื่อให้เขาดีใจหน่อยว่าพระรับหน่อยปกติอาตมาก็รับมาแล้วก็ไปให้อีกเจ้าหนึ่ง <laughs> ก็แจกไปตลอดทางอาตมาจะเหลือของกลับมาขบมาฉันที่วัดที่กุฏิเนี่ยเหลือแค่ 2-3 อย่างเองแค่นั้นเองนะอาตมาแจกกันทั้งทางแหละ รับเจ้านั้นมาก็แจกคือ เขาทานมาเราทานต่ออย่างเงี้ยผู้ให้ทานเนี่ยได้บุญแห่งผลแห่งทานถึง2 คูณ 2เลย <laughs> ไอเนี้ยถ้าว่าพูดเป็นดัชนีนะ <laughs> พูดเป็นไอเนี้ยแต่บุญมันก็ได้เท่าเดิมแหละ <laughs> บุญมันก็ บุญมันคืออะไรล่ะก็พูดมาบ่อยๆคือมันก็สบายใจทำแล้วก็สบายใจอย่าไปคิดอะไรมันมากทำไปก็ทำไป ส่วนพระจะไปทำอะไรก็เรื่องของพระแหละ แค่นั้นแหละเราทำแล้วเราสบายใจแล้วพอถ้าเราไปทำแล้วคิดว่าพระจะไปทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นมึงก็ไม่ได้บุญตอนนั้นได้บาปแทนเพราะว่ามันเป็นความไม่สบายใจแล้วใช่ไหม บาปมันก็ตรงข้ามกับบุญบุญคือความสบายใจบาปมันก็คือความไม่สบายใจนั่นแหละทำบุญไปแล้วไม่สบายใจอย่าทำ ทำไปแล้วมันได้แต่บาป เข้าใจหรือยัง บุญกับบาปมันอยู่ตรงนี้ส่วนอานิสงส์นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปอีกอย่างนึงเข้าใจไหมนะ อาตมาก็อย่างเงี้ยแล้วก็เหลือมาเพราะอาตมาฉันแค่พอขบพอฉันก็พอแล้ว <laughs> อาตมาไม่ได้ จะ มาอะไรกับเรื่องขบเรื่องฉันไม่ได้ยึด ข้าวห้อยเกลือกับพ่อเลยให้มันอยู่ท้องกับพ่อเลยได้ซ้ำนั่นได้อาตมาบ่ได้เงิดกับของบิณฑบาตอีหยังปานนั้น ไร้สาระ อย่าไป อันนี้ก็เป็นเรื่องกินอย่าไปเอาเรื่องปากเรื่องท้องมายาก อย่ามายากกับเรื่องปากเรื่องท้องพระนั่น เป็นพระนั่นบ่ต้องไปยากมันดอก เรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องของกิน ของขบของสัน อย่าไปยากกับมัน ไปอยู่ไสก็ได้ ถ้าเฮาไปยากกับของขบของสัน ของกินยากอยู่ยากนี่ ไปอยู่ไสก็อยู่บ่ได้นั่นนะ มันยาก ภิกษุเป็นผู้ที่ว่าง่าย อยู่ง่าย ฉันง่าย นอนง่าย ตื่นง่าย เป็นผู้ว่าง่าย เนี่ย ภิกษุ บ่แม่นยาก หยังก็ยาก ยากไปเบิด สิถวายสังฆทอกสังฆทาน สิถวายนั่นถวายนี่ ต้องมีพิธีกรรมนะ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ ยากกับพิธีกงพิธีกรรม ยากหลาย โอ้ย สิฉันแต่ละเทื่อนี่ยาก ต้องไปยกไปย่อไปอยู่นั่นละเนาะ ภิกษุเป็นผู้ว่าง่าย ทำอะไรให้มันง่ายๆ เข้าไว้ อย่าไปทำให้มันยากนะ เว้าให้ฟัง จ่มยามแลง <laughs> มาจ่มให้ฟังว่าซั่นละ ผู้ใดฟังเกิดปัญญาก็ขอให้เกิดปัญญาก็สาธุ อนุโมทนาสาธุ ผู้ใดฟังแล้วมันบ่เกิดปัญญา แฮ่งฟังแฮ่งโง่ แฮ่งฟังแฮ่งเขลาก็แล้วแต่ ก็ไปเป็นอาหารเต่าและปลาไป อย่างเดียว ลางเทื่อเต่ากับปลาก็บ่กินซ้ำได้ บัวมันเน่า <laughs> มันเบิดปัญญาคักหลาย แทนที่สิเกิดประโยชน์กับเต่ากับปลาก็ยังบ่เกิดประโยชน์หยัง มันเน่าถิ่มซื่อๆ ก็มี ซุมบ่มีปัญญาทั้งหลาย เบิดปัญญาแฮงนะ <laughs> มีคือกันซุมหมู่จั่งซี้ อ้าว นั่นล่ะ สรุปก็คือว่า มาเว้าให้ฟังหลายๆ เรื่องหลายๆ ราว ก็บ่ต้องสรุปอิหยังมากมายดอก ก็เว้ามาทั้งเบิดทั้งหมดทั้งมวลแหละ มันก็สรุปอยู่ในโตนั่นล่ะนะ สุสสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร